และที่นี่คือคีรีวงศ์ มามะ วิดีโอครับ จัดไปครับ อีกหน่อยพูดเสร็จอีกหน่อยก็กระโดดลุยลุยต่อเหมือนกัน
เย้
<laughs> วิดีโอ
ปลาเยอะโอ้ยอย่าไปขึ้นไปที่ขาเธอนะ เนี่ยเต็มเลยที่ขาเธออ่ะ ดูปลาก่อนคุณแม่ให้อาหารปลาปลาชอบมากเลยค่ะ อยากเป็นอาหารปลาด้วยนะคะ โอ้โห
ปลาเยอะมากนะครับ
สวยจริงๆคีรีวงค่ะ
ก็เด่น
โอ้ยอย่ามันขาขึ้นไป
เดี๋ยวนี้ก็เป็นทาง
ขามี
จุนะครับ จุก็ให้อาหารปลามันมีสัญลักษณ์ของปลาที่นี่อยู่
ได้เนาะ
ถ่ายวิดีโอเหมือนกัน ไปไปไปเอาไปเลยไปเลย
โอ้
โอเค จบการรายงานแค่นี้ก่อนนะครับ
ไปซื้อที่ไหนนะ
ถ่ายแนวนอนนิดนึงจะดูสวย สายน้ำดีมากครับ